แต่มารอบหน้าที่สั่งจองมากส่งของให้วันศุกร์เด้อครับผม FC ทางช่องครับผมเนาะ อันนี้ครับเป็นกำไลหยกครับกำไลหยก นี่ครับผมเบี้ยแก้ครับเห็นไหมครับนี่ครับ เบี้ยแก้ครับ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์หน้าจอให้นะครับผมเนาะ นี่ครับผมสั่งจองก่อนได้ก่อนครับผมเนาะสั่งหลังได้หลังครับ นี่ครับ ออกมาจากวัดโดยตรงครับผมเนาะของหลวงปู่ศิลาครับเบี้ยแก้
จะมีคาถาเพิ่นนำ
งานนี่ครับผมข้างหลังครับผมเนาะ ข้างหลังมีคาถาด้วยครับข้างหลังครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นที่ข้างสอง ข้างหลังมีคาถาครับแล้วก็ข้างหน้ารูปหลวงปู่ศิลาแล้วก็เบี้ยแก้ครับแต่ว่านี่ครับผม อันนี้ครับผมเนาะเป็นกำไลหยกครับกำไลหยก ครับ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มาหาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปไปโทรหาพี่ตายครับผมเนาะเลขมาเร็วแล้วก็เลขวิ่งสายโจรครับ นี่ครับได้มากเมื่อหลายแม่ได้มากนี่ครับเอาขึ้นหิ้งพระครับผมเนาะ ได้มาแค่อย่างละ19ชุดเองครับผมเนาะ
โอ
อย่างละ 19ชุดเองครับ
้ มีสายคล้องคอเนาะ
แต่แม่
นี่มีสายคล้องคอได้น่ะ
บ่แม่นอดีตสายสิญจน์ด้วยนะ
บ่แม่นนี่เป็นรู
อ๋ออันนี้ฮู้แต่ว่า
สำหรับคล้องคอนี่ใส่ล่ะรหัส
แม่นแต่ว่าเพิ่นต้องเอาไปใส่อันสายเองแต่ว่า
ใส่สาย ก็นั่นล่ะ
มีด้ายผูกแขนให้เนี่ย มีด้ายผูกแขนให้เส้นหนึ่งหรือว่าสองเส้นนี่ล่ะแล้วก็มีเบี้ยแก้แล้วก็มีคาถาบูชาครับผมเนาะนี่ครับผม
นี่แหม มีรูให้ใส่
มีลูกให้ใส่นี่ครับผมมีรูให้ใส่ด้วยครับผมเบี้ยแก้
สายเชือกคล้องคอ อืม
แล้วก็กำไลหยกนะครับนี่ครับผม ของหลวงปู่ศิลาครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับห้ามโทรมาครับผมเนาะเพราะว่าครับผมคนจะโทรมาเยอะมากนะครับ ผมบอกขึ้นให้ภาพมันมาขึ้นครับผมเนาะ นี่ครับเบี้ยแก้ครับ ของหลวงปู่ศิลา
บอกราคาเพิ่นนำอยู่บ่
บอกทักไลน์มาดีกว่า
ทัก LINE มาดีกว่าเนาะ
แมนครับผมเนาะมาดูเลขธูปดีกว่าจุดเมื่อเช้าครับเลขธูปครับ สาธุหลวงปู่เด้อนี่ครับผมเนาะ450ครับ450ครับ เลขจุดธูปเมื่อเช้าครับผมเนาะนี่ครับผม งามบ่แม่
งาม
เห็นบ่
อืม
450ไหม
50
นี่ครับผมมีหลวงปู่มั่นหลวงปู่โตหลวงปู่สุข หลวงปู่แหวนหลวงปู่ทวด หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเปิ่นแล้วก็หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อสดแล้วก็หลวงพ่อโตะ หลวงปู่โตะครับผมเนาะนี่ครับ ขึ้นหิ้งพระครับผม ครับผม450นะครับเลขจุดธูปครับ450ครับ นี่ครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ450ครับนี่ครับหิ้งพระ ขึ้นหิ้งพระก็เป็นหลวงพ่อพระไสยครับผมเนาะอยู่ที่ วัดโพชัยครับผมจังหวัดหนองคายครับผมเนาะบูชามากครับผมเนาะจากวัดโดยตรงครับนี่ครับหิ้งพระครับ เอาก็ตามนี้ครับผมเนาะ
ขอพรพระไสย
450ครับผม450ครับ นี่ครับ
ขอพรพระไสยค่ะท่านผู้ชม
ถ้าใครสนใจก็ จะเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มานะครับมีเบี้ยแก้ครับผมเนาะแล้วก็กำไรหยกครับกำไรหยก นี่ครับผม ข้างหลังมีคาถาครับผมเนาะ มีคาถาสุชาติสงกรานครับ
เบี้ยแก้เดี๋ยวคล้องคอ
โอ้ ประมาณนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวผม ขึ้นเบอร์หน้าจอนะครับห้ามโทรมาครับทักไลน์มาครับแต่ทุกท่านมีแต่ท็อป
แล้วก็เป็น
ที่ทางช่องที่คลิปนี้ครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะหากชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้กันสวัสดีครับ
ขอเสียงนก
ครับ
บ้างได้ก็ กำแพง
ถามคำแพงว่าเพื่อนนี่คำแพงว่าสอง สองหยังล่ะก็ว่าสองอยู่นั่นล่ะ
สอง เออ
<laughs> คือแบบงวดแล้วว่าสามนั่นล่ะ
26แล้ว 26แล้วนี่นี่ นี่ ค่ะท่านผู้ชม เขียนให้ FC เพิ่นเบิ่งดู
หยังล่ะ
ว่าแม่ซื้อตัวใด ชอบตัวใด เขียนออกใส่กระดาษมาให้เพิ่นเบิ่ง ที่แม่ซื้อนี่ เลข3ตัว กับ2ตัว นี่เจ๊แดงซื้อเนาะค่ะ61ซื้อไปแล้ว มื้อนี้เจ้านี่บ่มี61ก็เลยซื้อ62 26มื้อนี้เลขสิมา4โมง เลขสิมา4โมงค่ะ เลข6กับ7น่ะจะมาตัวไหนสรุปว่าจะมาตัวใด4โมงเช้า
แก้
หรือคลิปนี้ลงในคลิปเดียวกันบ่จะรอบ่ รอให้เพิ่นไลน์มาตอนนี้จักโมงแล้ว วันที่ ตัวหนังสือคืองามแท้
ครับ ที่
เอาที่เพ่นเขียนทุกมื้อน่ะก็เพ่นเขียนบ่บ่แม่นรหัสบ่
เขียนเองเบิดนั่นล่ะ
อันนั้นเด้
เขียนเองเบิด
เพ่นบ่ลายมือเพ่นบ่
แม่น
เอ้านึกว่าลายมือพหัส คืองามแท้งามกว่าคนไทยอีก
เบอร์นี้เป็นเบอร์ของ
065
065
341
341
8836
8836
นี่ค่ะที่เจ๊แดงซื้อเนาะ861 961 862 962 6162ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม หวยที่เจ๊แดงซื้อนะคะงวดนี้ รวยๆไปนำกันค่ะ เลขสิมาระหว่าง6กับ7เขาสิให้มาตัวใด
เจ็ด
เออ เขาสิมา7บ่
ต้องกระดัง7เปอร์เซ็นต์
สองดัง7
72 71 72
70 75งาม
70
เลขสายในเขาสิมา
70 75 71งาม
บ่70 71 75
ล่างนี่ บนจะมา6ล่างจะมา7
70แม่ได้ซื้อว่าแม่ซื้อ71 72 73เพราะว่าเลขในหลวงเพิ่นอายุ73ปีเขาเจ้าให้มา71 72 73
เพิ่นบ่มาถึงมือวันเกิดเพิ่นอยู่วันเกิดเพิ่นพุ่นน่ะ นี่กรกฎาคม
บ่มันสิออกก่อนหรือว่างวดหน้าหรือว่างวดนู้นในสามงวดนี้นะ มันสิออกแท้แน่นอนเลยเลขอันมงคลเพิ่นน่ะ เขาเจ้าให้เริ่มซื้อไปแต่งวดนี้แล้วก็งวดหน้า เลขมงคลเพิ่น จะมี61นำมี71นำ มันก็พอดีกันเลยกับนี่เลข ตัวนี้เนาะ เลยซื้อไว้861 961 862 962 6162มาตามดวงวาสนาขอพร ปู่แล้วขอให้ถูก ขอให้ปังขอให้รวย ไปด้วยกัน นะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเจ๊แดงซื้อมาจากวัดปู่แล้ว761แต่ในนี้บ่มี761เนาะ761เขียน761ให้นำได้เพิ่น
6 1ลอตเตอรี่
761ขีดเส้นใต้นำ <coughs> 761ด้วยค่ะท่านผู้ชม เนาะตรงกับเลขพ้องเด้อพ้องเส้นใจย่านน่ะก็6116ข้างบนแล้วให้น่ะ แต่ว่าอีกคนน่ะ ให้หลักหนึ่งมาล่างหลักสิบ หลักสิบมาล่างซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เนาะ 092-889-2568 ชุดละ1,250 บาทนะคะ แล้วก็ถ้า ใคร ซื้อ1,300จะได้ครีม จะได้ รองพื้นเนาะค่ะ รองพื้นค่ะ รองพื้นตัวนี้นะคะ แถมแล้วก็ยาสายตาฝ้าฟางค่ะ ดีอีหลีค่ะท่านผู้ชมเนาะ ดีมากๆคนที่บ้านกินเพิ่นก็ว่าดี เนาะค่ะ ตาเคยเห็นสองคนซ้อนก็บ่เห็นละตื่นขึ้นมาจากแม่นหยังมาบังอยู่ตาเพิ่นว่า ก็ดีขึ้นมากๆเลยเพิ่นว่านั่นนะ ก็ดีใจเนาะ อันนี้แคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูกปวดเกาโรคบวมของเกาแล้วก็แก้ปวด ก็ลองกินเบิ่งเด้อค่ะเป็นแคลเซียมที่หมอให้มาน่ะ เจ๊แดงก็ให้เพิ่นหยุดกินมากินตัวนี้นะเพิ่นยังปวดอยู่คือเก่าแหมค่ะก็เลยมาให้กินตัวนี้ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะหายปวดค่ะท่านผู้ชมเนาะ หยุดเลยเนาะ ก็มาให้กินตัวของเจ๊แดงว่ามีสรรพคุณบำรุงกระดูกเป็นเสริมกระดูกเหมือนเดิมไม่ให้กระดูกพรุนกระดูก ร้าวเนาะค่ะต่อไปในอนาคตต่อไปในวันข้างหน้า โดยกินด้วยแคแม็กตัวนี้นะคะเสริมกระดูกแร่ธาตุ เสริมเข้าไปให้กระดูกแข็งแรงต่อไปกินแต่เดี๋ยวนี้ไว้ก็ได้ค่ะเนาะ กิน ต่อไปกิน เสริมไว้ค่ะเสริมไว้กระปุกจักกระปุกนานๆที่ก็กินหนึ่งคนที่บ่ปวดเนาะนานๆที่ก็กิน กินปีละ 2-3 ครั้งกินปีละ2ครั้งก็ไม่เป็นไรเสริมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะร่างกายคนเฮาขาดแคลเซียมไปละมันสิดูดออกจากกระดูกเพราะบัดนี้กระดูกมันก็สิพรุนนะคะกระดูกก็จะร้าวง่ายเวลาเราล้มนี่มันก็จะร้าวเลยค่ะกินให้กระดูกแข็งแรงในวันข้างหน้านี่อายุ 40-50 ก็กินไว้เลยค่ะเพื่อ 60-70 มาเฮาจะล้มหรือว่ากระดูกมันสิพรุนเนาะค่ะเนาะ นะคะกระดูกพรุนโอ้ยอันตรายอันใดก็เส้นเอ็นเนี่ยพอบีบพอนวดได้แต่กระดูกนี่อันตรายเลยค่ะถ้ามันร้าวขึ้นมานะ ถ้ามันเปราะขึ้นมานะ เนาะค่ะย่างบ่ได้ไปบ่ได้เนาะค่ะถ้าเส้นเอ็นเรายังบีบยังนวดและกินยาผ่อนคลายได้แต่ว่ากระดูกนี่โอ้ย ค่ะ น่ากลัวด้วยค่ะกินเสริมไว้คนที่ไม่เป็นอะไรก็กินเสริมได้ปีละ2ครั้งก็ยังดีค่ะเนาะ เสริมไว้เนาะค่ะเนาะ กินตลอดไปหลายก็บ่ดีนะคะ กินเสริมปีละ2ครั้งปีละ3กระปุกก็พอปีละ2กระปุกก็พอนะคนที่บ่เป็นเนาะค่ะกินไว้เด้อเด้อคนยังหนุ่มยังสาวกินไว้ไปเรื่อยๆปีละครั้ง2ครั้งก็ยังดี นะคะ แล้วก็ยาสายตานี้กินได้ ทุกวัยนะคะที่ตาพร่ามัวตาบ่ดีตาเป็นต้อกระจกต้อนั่นต้อนี่กินละเริ่มเป็นนะคะกินละที่จะได้ผ่ากับบ่ได้ผ่าค่ะกินไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นอาหารเสริมกินไปตลอดได้เลยเพราะเสริมทุกส่วนในร่างกายผิวพรรณตับไตไส้พุงอิหยังข้อต่อต่างๆเสริมเข้าไปค่ะด้วย12ออยพัดเพราะมีตัวยาและผลไม้12ชนิดอยู่ในนี้นะคะเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง เน้นที่ดวงตาก็ท่านก็จะดีด้วยแล้วก็ครีมนี่ค่ะครีมชุดละ1,250 บาทถ้า1,300ได้ตัวนี้ด้วยค่ะได้รองพื้นด้วยนะคะแถมรองพื้นให้ไปด้วยค่ะ นะคะ1,300ถ้าตัวนี้นั่นช่วงกลางวันล่ะท่านก็ทารองพื้นทับแล้วท่านก็แปะพับจักหน่อยแล้วก็ ทาลิปทาเขียนคิ้วได้เลยค่ะเจ๊แดงจะทาจั่งซั้นตลอด ทาครีมซะก่อนทาครีมเสร็จก็ทารองพื้นทารองพื้นก็ ตามด้วยลิปสติกแล้วก็ ตามด้วยแป้งพับตบนิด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 แล้วก็ ทาลิปทา ครีมลงไปเลยค่ะเนาะโอ้ยทาลิปเขียนคิ้วลงไปค่ะเอาใจอยู่กับปากเอา ขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าเข้ามาได้ 092-889-2568 นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ